สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ สวัสดีครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก่อนอื่นเข้ามารับชมแล้ว อย่าลืมกดกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับ วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลนะครับของพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะครับ และก็เป็นวัตถุมงคลที่ผมจะนำมาเล่าอยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งพระขุนแผนทั้งเหรียญนะครับ ด้านหน้านี้ก็คือเป็นเหรียญเหนือดวงครับ เป็นเหรียญเหนือดวงของหลวงปู่หาสุภโร แห่งวัดป่าสักวันอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ เป็นเหรียญเหนือดวง วันนี้นำมาให้ชมจะเป็นเป็นเนื้อนวะและเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อนวะและเป็นเนื้อทองแดง ก็เป็นสองเหรียญสองเนื้อนะครับ วันนี้มีโอกาสไปเช่ามา ก็จะนำมาให้พี่ๆได้รับชมกัน เพื่อจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับ ต้องพูดเลยว่าตอนนี้เหรียญที่มีลักษณะ เหรียญที่มีลักษณะที่เป็น พุทธศิลป์ที่ ลักษณะหันข้างและคำว่า เหนือดวงอยู่ด้านท้ายนะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะของหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทนะครับ ก็ถือได้ว่าตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เหรียญทองแดงนั้นราคาหลักหมื่นเลยนะครับ ถ้าเป็นของหลวงปู่ศิลานะครับ แต่ของผมเนี่ยก็จะมีเช่ามาบ้างเป็นของหลวงปู่หาวัดป่าสักวันนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยขออนุญาตเผยแพร่บารมีของหลวงปู่หา เพราะว่าท่านเป็นพระที่มี อภิญญาญาณจริงๆนะครับ ทั้งเรื่องการ นิมิตในการเพ่งมองจุดของซากฟอสซิลของไดโนเสาร์นะครับ ทั้งเรื่องการเทศนาสั่งสอนนะครับและบารมีธรรมของท่านนะครับ พระรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไม่ใช่เพิ่งสร้างตามกระแสนะครับ ไม่ใช่เพิ่งสร้าง สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่หาวัดป่าสักวันนะครับ ชัดเจนนะครับ มีการปลุกเสกนะครับ สร้างตั้งแต่ปี หกสี่ นะครับ ก็ผ่านระยะเวลามากว่า สาม ปีนะครับ ก็ถือได้ว่า มีรูปทรงที่สวยงามนะครับ ในมือของผมนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะ เป็นเนื้อนวะนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมาก หมายเลขสองสี่นะครับเขาจะบอกว่าอยู่ในเลขของ โซนวันเกิดนะครับ โซนวันเกิดก็คือจะไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเลขสามสิบเอ็ด ไม่เกินเลขสามสิบเอ็ดของในรอบเดือนนะครับอ่าใครใครได้ห้อยได้พกพาเลขที่ตรงกับวันเกิดนะฮะหรือเลขที่ถูกโฉลกของตัวเองก็จะ ว่ากันว่าจะเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกแขนงหนึ่งนะครับอ่า นะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับก็จะเป็นเหรียญหันข้างนะครับถือได้ว่าทำผมว่าทำได้สวยงามมากเพราะว่านะครับดูครับดูในตาของหลวงปู่นะครับ มีความเมตตาเป็นอย่างมากนะครับ เหรียญนี้เหรียญเนื้อนวะนะครับเหรียญเนื้อนวะ ก็จะมียันตัวอุนะครับสอง สองยันสองตัวนะครับแล้วก็จะมีคำว่าเหนือดวง พิมพ์ทรงก็จะคล้ายๆกับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ สวยงามจริงๆ นะครับแล้วก็ ด้านหลังนี้ก็จะมียันนะครับ ถือได้ว่าก่อนที่จะมีการ สร้างเนี่ยท่านทางผู้สร้างก็ได้ไปขออนุญาตกับหลวงปู่แล้วก็ ผมเชื่อว่าท่านก็มีดำริที่จะเห็นชอบนะครับเพราะว่าดูท่านจะยิ้มแย้มมากนะครับดูจากแบบท่านดูแบบแล้วท่านก็จะยิ้มแย้มมากแสดงว่าท่าน เห็นชอบนะครับในการที่จะจัดสร้างนะครับ ก็จะเป็นวัดสักวันภูกุ้มข้าวภูกุ้มข้าวนี้ก็คือเป็นภูเขาที่วัดตั้งอยู่นะครับวัดจะตั้งอยู่ยอดภูเขาสามารถไป ทุกวันนี้ท่าน มรณภาพแล้วนะครับก็สามารถไปกราบอัฐิของท่านได้และบนยอดภูเขาก็จะมีเรื่องราวต่างๆเช่นการนั่งวิปัสสนากรรมฐานและได้ไปพบกับ ฟอสซิลของไดโนเสาร์ภูเวียงโกซอรัสด้านล่าง เขาเรียกว่าตีนภูเขานะครับ ด้านล่างของภูเขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์ เป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่มีการขุดค้นพบในประเทศไทยแถบจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกแห่งหนึ่งนะครับก็ถือได้ว่า น่าไป เที่ยวชมและสามารถไปกราบ อัฐิธาตุของหลวงปู่หาสุภโรได้และจะมีกุฏินะครับด้านบนก็จะมีมีกุฏิที่เป็น ที่ท่านเคยพำนักอยู่นะครับเคยนั่งวิปัสสนากรรมฐานมีปฏิปทาท่านติดป้ายอยู่ก็สามารถเข้าไปศึกษาเรื่องของธรรมะได้ ผมผมผมเคยไปมาแล้วนะครับ <laughs> ก็ ก็เลยพูดได้ <laughs> เพราะว่าเคยไปเห็นเคยไปกราบมาแล้วนะครับเคยเคยไปแล้ววัดก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวร่วมกับพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ นี่ฮะ เนื้อนวะสวยงามมากนะครับ หากพี่ๆสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ นะดูครับ สุดยอดจริงๆนะครับ สวยงามมากดูครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะ ส่วนอีกเหรียญนะครับ นี่อีกเหรียญเป็นเนื้อทองแดงครับ ยังปีกแมลงทับอยู่เลยนะครับ ยังสวยงามมากนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดง หมายเลขสามเก้าหนึ่งนะครับ สามเก้าหนึ่ง เป็นเลขคี่นะครับ เลขเรียงของเลขคี่นะครับ จะต่อโค้ดนะครับ อันนี้คือโค้ดของเนื้อทองแดง พิมพ์ทรงก็จะเหมือนกันนะครับ เท่าที่มองดูน่าจะใช้บล็อกเดียวนะครับในการปั๊มพระ แต่ว่าที่ที่ต่างก็จะเป็นเนื้อหามวลสาร เพราะว่าเท่าที่สังเกตดูก็จะมีมีรอยขีดเป็นเส้นขนแมวตรงตรงด้านด้านขวาของหลวงปู่นะครับ ก็จะเห็นรอยขีดนะครับ เป็นเส้นอย่างนี้นะครับ ผมว่าน่าจะใช้บล็อกเดียวนะครับ บล็อกเดียว เส้นขนแมวนี่ชัดเจนมากนะครับ เหนือดวงนะครับ ทำอะไรก็จะได้เหนือดวงนะครับ เหนือสิ่งที่คาดหมายนะครับ เป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล อันนี้สำหรับผู้ที่มีความเชื่อนะครับ หลวงปู่หาสุภโร วัด วัดสักกวันภูกุ้มข้าว นะครับ นอกจากจะมีวัดหลวงปู่อยู่แล้ว ผมขอโฆษณาอ่าพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ <laughs> สามารถพาบุตรหลานไปดูฟอสซิลไปศึกษาบรรพชีวินได้นะครับ ทั้งมีทั้งพืชและฟอสซิลของไดโนเสาร์นะครับ ครบเครื่องเลยนะครับ ครบเครื่องเลย สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แล้วก็สามารถที่จะ เข้าไปกราบอัฐิธาตุของท่านได้ และที่วัดยังมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อ่าเป็นเขาจะเรียกว่าเป็นเป็นพระพุทธรูปคู่คู่บารมีของหลวงปู่หาสุภโรนะครับ สามารถเข้าไปกราบได้ ปัจจุบันนี้ทางวัดสร้างศาลาหลังใหม่ และสร้างมณฑปเพื่อประดิษฐาน หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่เป็นพระคู่บุญคู่บารมี ของหลวงปู่หา ว่ากันว่านะครับ ใครไปบนบานศาลกล่าวใครไปขอพรก็จะสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ สำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคนก็เลยเรียกว่าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์บ้าง และหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ไปกราบขอพรนะครับ อยากให้ไปกราบขอพร ใครมีโอกาสไป กราบหลวงพ่อหลวงปู่ศิลาก็แวะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์และไปกราบอัฐิธาตุของหลวงปู่หาวัดป่าสักวันได้นะครับ อุ้ยสวยงามครับ สวยงามจริงๆสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ เนื้อทองแดง เหรียญเหนือดวงนะครับ เหนือดวงสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวยงามมากครับแหมนะครับ หากใครชอบหรือสนใจก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ก็แอดไลน์กันเข้ามาได้ หากจะมีพี่ๆที่สนใจอยากจะเก็บสะสมหรืออยากจะเช่าบูชานะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้ นะครับ โอเคครับโอเควันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับนะอย่าลืมทักกันเข้ามาและอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยม่อนคลาสสิกนะครับ สวัสดีครับ